สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เมนูแนะนำสำหรับวันนี้นะคะ ขนมปังพริกเผาหมูหยองค่ะ เราจะอบด้วยเตาแก๊สแบบง่ายๆเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้แป้งขนมปัง สามร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สาม ช้อน ยีสต์ หนึ่ง ช้อนค่ะ นมรสจืดนะคะ เป็นนมกล่องแบบนี้ได้ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะ คนแบบนี้เลยค่ะ ให้แป้งจับตัวกันก่อน เนยเค็ม ห้าสิบ กรัมนะคะ เราจะนวดให้เป็นก้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่เนยค่ะ เราจะใช้เวลานวดทั้งหมดประมาณ สิบ นาทีนะคะ จนแป้งเนียนนุ่มแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝาพักไว้ ให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าก่อนนะคะ หรือประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้แล้ว เราจะนวดไล่ลมเล็กน้อยค่ะ แล้วเราจะขึ้นรูปกันนะคะ เราจะตัดแบ่งแป้งให้ได้ประมาณ สิบหก ก้อนนะคะ เราทำกินเองนะคะ ไม่ต้องชั่งน้ำหนักก็ได้ค่ะ ใช้กะกะเอานะคะ จากนั้นเราจะพับแป้งเข้าหากันแบบนี้เลยนะคะ คลึงให้ลูกกลมๆหน่อยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเอาผ้าคลุมไว้ก่อนนะคะ เรามาทำส่วนผสมของไส้กันนะคะ ใช้นมข้นหวานประมาณ แปดสิบ กรัมค่ะ หมูหยอง สองร้อย กรัม น้ำพริกเผา สองช้อนแบบนี้นะคะ เราจะผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไส้แห้งๆหน่อยนะคะ เราก็เพิ่มหมูหยองได้ค่ะ สำหรับพิมพ์กระดาษนะคะ เราใช้เบอร์ สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ จากนั้นเราจะมารีดแป้งกันต่อค่ะ เราจะรีดให้ขอบข้างๆบางๆหน่อยนะคะ ใส่ไส้ค่ะ แล้วจับรวบให้แป้งมิดไส้เลยนะคะ ถ้าเราใส่ไส้เยอะเกินไปก็จะห่อยากนิดนึงค่ะ ได้แบบนี้แล้ววางในพิมพ์เลยค่ะ เราจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะปิดฝาพักไว้ ยี่สิบ นาทีก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ เราสามารถขึ้นรูปได้หลายแบบนะคะ วันนี้เราจะอบสองวิธีนะคะ อบด้วยเตาไฟฟ้าและอบด้วยเตาแก๊สค่ะ วิธีอบด้วยเตาแก๊สนะคะ วางตะแกรงก้นหม้อ เรียงพิมพ์ขนมแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ นำไปตั้งบนเตาแก๊ส เปิดไฟอ่อนสุดเลยค่ะ อบประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ ชุดนี้เราจะอบด้วยเตาอบไฟฟ้านะคะ อบไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา นาน สิบสอง นาทีค่ะ ไข่แดง หนึ่ง ฟอง นมรสจืด หนึ่ง ช้อนนะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปทาหน้าขนมปังแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะนำไปอบต่ออีก สาม นาทีค่ะ ขนมปังที่อบบนเตาแก๊สนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็ทาหน้าขนมปังด้วยไข่นะคะ ทาสองรอบเลยค่ะ จะได้มีสีเหลืองสวย จากนั้นเราจะปิดฝาแล้วอบต่ออีก ห้า นาทีนะคะ ขนมสุกแล้วให้เรานำออกจากพิมพ์เลยนะคะ ขนมจะมีความนุ่มฟูทุกลูกเลยค่ะ น่ากินมากๆนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ ก้นหม้อจะไม่ไหม้เลยนะคะ บ้านใครไม่มีเตาอบไฟฟ้านะคะ ใช้วิธีอบบนเตาแก๊สแบบนี้ได้เลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ